ผัดกะเพรากุ้งก้างกาม กาม ถาดใหญ่ๆ ให้สาวๆเหลือน้อยกิน
ไม่ใหญ่นะ ดูสิ ไม่ใหญ่ โอ้ย อืม
โอ้ดูคนแย่งกันคนแย่งกันคนแย่งกันดูคนแย่งกัน
โอ้ยแย่งตัวนี้
แย่งกันถาดใหญ่กว่าเมื่อวานอีกอะวันเนี้ยกะเพรากุ้งก้ามกาม <laughs> แย่งกัน
แล้วกัดการ
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะดูดิ
อ่าอย่าวันเพิ่งลงมือเดียว
ดูก็ตัวใหญ่ตัวเองดักมันหมดแล้วอะจะไม่ใหญ่อะไรล่ะ
<laughs>
โอ้
เออแย่งกัน
เฮ้ยถ่ายเป็นลูกชายเขาดูมั่งดิ
เฮ้ย โอ้ยตัวใหญ่หายเว้ยเฮ้ย
โอ้ย เอาเอามาให้ยิงไปเอาอยู่ที่กี่ตาเนี่ย ห่วยงกอะไรเนี่ย
เอาก็ไม่มีนี่ทีแรกอะ
งกอะไรยก มามากินข้าวกัน กี่ใบ เร็ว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 
ทำไมต้องมองด้วยอะกินกี่ใบอะ
อืม
น้ำมันน้อยมาเอง
น้ำมันน้อยไป
อย่างนึงนะนะผัดกะเพราที่
ไม่เข้ากันเลย
ผัดกะเพราถาดถาดจริงๆเนี่ย
ขอน้ำขอ
<laughs> ใหญ่กว่าเมื่อวานอีกอะ
โอ้
มามามากินข้าวกันเร
อลังการ
อลังการอลังการ
็ว
ขอหมูมั่ง
มามาอ่ะอำดิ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 
อุ้ยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
อือหืออือหือ
แซ่บเบอร์ไง
อ้ำอื
อื
ม
ม
อร่อยอร่อย
ยังไม่ได้แกะกุ้งเลยมาเอ้า
เดี๋ยวลองก่อนเด้อ
อร่อยอร่อย อืม แกะกุ้งก่อน โอ้นี่กุ้งเอาไปเลยเลย กินข้าวกันเด้อ
เป็นงานปะ
ไปไปหาลูกชายเขาสิ อ้ำอีกที่ตามมั้ง ตอนนี้ไม่ได้กินข้าวหรอกมั้ง
อืมลอยลอยลอย
อร่อยมากอร่อย
อร่อยเปล่า
เฮ้ยได้เดี๋ยวเว้ย
นี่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 
กระเป๋ามันเน่าๆจะโดนทิ้งแล้วเว้ย
ไปเลยเลย
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไหน เออ บอกให้น้องแนนมาสั่งกระเป๋าให้เอ๋ กระเป๋าเยก็ทรมานเหลือเกิน หมดร้านนั่นเนาะกระเป๋าเงิน
เออ
ลอยลอยลอย
อร่อยเปล่า
ไหนกุ้งอยู่ไหนอ่ะ
อร่อยไหม
ไหนกุ้งอ่ะ
นี่นี่
ไป
นี่เหลือสองตัว
สองตัว
เขาบอกว่าเอาไว้ให้หลานว่างั้น
โอ้อร่อยอร่อยมาเด้อมากินด้วยกันเด้อพี่น้องทั้งหลายอร่อยมาก
โอ้ ย ถาดหนึ่งหมดแล้วเนี่ยสี่คนห้าคน
อืม ไม่น่าเชื่อเลยนะ
แซ่บเวอร์
ยายเองหมด